สวัสดีครับวันนี้เราก็มาถึงแล้วครับกับทามาชิคาเฟ่คาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นนะครับเราก็จะไปชมด้านในครับจะมีอาหารอร่อยแค่ไหนหรือว่าวิวสวยแค่ไหน ไปเลยกันเลยครับผมตามมา Let's go ครับเราก็ได้มาถึงร้าน Kan Machi Cafe ร้านสไตล์ญี่ปุ่นนะครับหลังจากนั้นก็ไล่ไปสั่งอาหารมา2-3เมนูครับ กับ หน้าตาครับ วาราบิโมจิครับ อันนี้เป็นอาหารญี่ปุ่นครับผม กับนิวยอร์กชีสเค้กครับ ตัวนี้ก็จะมีสตรอเบอรี่ชีสเค้กแล้วก็จะเป็นจิ้มด้วยน้ำสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็น้ำชามะนาวครับ เราก็จะมาลองชิมดูว่าร้านขนมร้านนี้รสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ไป ชิมกันดู เราก็จะมาชิมนิวยอร์กชีสเค้กนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกบลูเบอรี่กับ ซอส ชิมดู ชีสเค้กที่นี่ก็จะ นุ่มละมุนลิ้นมากเลยนะครับ ตามด้วยวาราบิโมจิ ก็จะมี ซอสให้เราจิ้มนะครับ แล้วก็จิ้มสตรอเบอรี่ไปเพื่อ จิ้มชิ้นหนึ่งครับ สงสัย จะได้แค่วาราบิโมจิ ไม่ขาด นุ่มนุ่ม ผงตัวข้างนอกเรา ก็จะทำให้เหมือนแป้งอะไรสักอย่างละมุนลิ้นเลยนะ ฟินเวอร์ไปเลย
I know that you're afraid, it feels like every day things are slipping away. You're slipping away, and you think back to a time that you were lost.
อันนี้ก็จะเป็นการจัดสวนสไตล์ญี่ปุ่นของที่ร้านนะครับ
You say that you're done, but now you're out of time.
ครับมันก็จะไปดูอีกโซนหนึ่งนะครับ จะเป็นแบบว่า เป็นถนนในประเทศญี่ปุ่นเลยครับ
You're out of time, and now you're out of time.
อันนี้ก็จะเห็นเป็นวิวถนนญี่ปุ่นนะครับช่วง หลังจากเราที่ทานขนมเสร็จแล้วก็จะมาโซนหนึ่งจะเป็นโซนญี่ปุ่นก็จะมีด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นของเล่น ยกมาจากญี่ปุ่นเลยครับตัวนี้ ของญี่ปุ่นแท้นะครับ ส่วนใครที่ชอบเซลฟี่เราก็สามารถเซลฟี่ในถนนนี้ได้นะครับ มีหลายมุมให้เลือกเซลฟี่เลยนะครับ
But now you're out of time, out of time. You're out of time. You're out of time. And now.